ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามด้วยนะแต่ถ้าใครอยากดูแบบไม่ต้องรอก็สมัครสมาชิกไว้แล้วจะมีตอนลับสําหรับสมาชิกทุกวันอาทิตย์ด้วยพร้อมจะไปดูการ์ตูนเก่าหรือยังเราพร้อมจะดเ<ม>รียนนานาแล้วนักเรียนทั้งหมดทําความคารุเอาละเอาละไม่ต้องมาพิธีนี่ดูเปลาป่าบุญจิ้กันมากไปปะเนี่ยวันนี้คือวันที่ทุกคนรอคอยประกาศผลคะแนน,นสอบ อายาประกาศผลคะแนนสอบเอาละไว้เอาละไว้นาทียละทึกใจไม่คาดหวังอะไรมากหรอกแค่คะแนนเต็มก็พอแล้วครูย้งครับคะแนนเต็มเท่าไหร่สำหรับวิชาของครูเนี่ยนะคะแนนเต็มหนึ่งแสนโอ้โหคะแนนเต็มตั้งหนึ่งแสนเลยหรอทั้งหมดกี่ข้อคะแนนครูย้งก็มีสิบข้อไงข้อละหนึ่งหมื่นคะแนนสิบข้อก็หนึ่งแสนเป๊ะเพราะงานคะแนนเต็มหนึ่งแสนแต่ว่าถ้าเกิดเอาให้ได้สัก ห้คะแนนคิดไปนี่ก็ถือว่าผ่านแล้วโอ้โหโอกาสผ่านนี่แบบว่าเ9เลยนะเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าครูรักพวกเธอทุกคนยังไงละ่ะรีบๆจบแล้วก็รีบๆไปให้พ้นหน้าครูสัทีเหมือนพยายามจะไล่อะรีบให้มันจบๆแล้วก็รีบๆไปเอาละไม่ต้องพูดมากมาครูจะประกาศคะแนนหร <c oughs> <c oughs> อกท้าบูติดคอ,อเด็กชายทัาได้หน,นึ่งแคะแนน ้าวทำไมเงียบจังวะไม่ดีใจเหรอวันนี้ทำหยุดครับอ๋อองั้นไม่เป็นไรครูดีใจให้ก็ะด้เย่เด็กชายหน,นึ่งแสนคะแนนก็ไม่มาครับอ่ะงั้นครูดีใจให้เย่ต่อมาเด็กหญิงส้มก็หนึ่งแสนคะแนนอย่าบอกนะว่าไม่มาอีกน่ะใช่ครับครูโยงส้มก็ไม่มาเย่อ่ะดีใจให้ต่อมาเด็กชายเฉวงก็หนึ่งแสนคะแนนอย่าบอกนะว่าไม่มาอีกคนน่ะใช่ละค่ะครูโย่งเฉวงก็ขอลายหยุด ห้องกูมันเป็นยังไงวะเนี่ยทำไมมีแต่เด็กหยุดเรียนสงสัยนักเรียนจะเกลียดเราเขาไม่ได้เกลียดเรกครูโยโงเขาแค่ขยันแถลงขอบใจมากเพื่อนเธอช่วยครูรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยต่อมาเด็กชายแว่นเอายะไอ้ยะป่าท่าแล้ว9ยคะแนนโอ้เกือบเต็มไอ้หนึ่งคะแนนที่มันหายไปนี่คืออะไรครับเพราะว่าเธอเขียนเลขสองไม่สวยครูก็เลยหักคะแนนได้เหรอได้เด็กก็ครูเป็นคนให้คะแนนครูใหญ่สุดอะไรวะ ต่อมาเด็กหญิงเปาเรียกเปิลก็ได้ค่ะไม่เอาครูยอยากโชว์สำเนียงเด็กหญิงเปาได้หนึ่งแสนคะแนนเต็มเย้ <Yeah. S 1> นึกแล้วเปิจะต้องได้คะแนน,นเต็มเอาละเอาละ,าละคนต่อมาเด็กชายสล็ดเป็ดครับผมผมฟังอยู่ศูนย์คะแนนให้ไอ้เป็ดเป็นไปได้ยังไงวะข้อละต้องหมื่นคะแนนอย่างน้อยๆ้อยถูกสักข้อหนึ่งด้วยครึ่งข้อก็ได้ไปแล้วห้าพัน แต่นี่เป็ดเธได้ศูนย์คะแนนเราทาได้ยังไงอ่ะครูโยมมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ทำไมผมถึงเป็นศูนย์คะแนนล่ะครูจะรู้กับเธอไหมศูนย์คะแนนไม่ก็ศูนย์คะแนนอะตรวจหลายรอบแล้วผมทาผิดทุกข้อเลยหละมันจะเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปแล้วขนาดครูยังแปลกใจเลยเป็ดเธอทําอะไรของเธอเนี่ยฮะรู้ไหมเธอได้คะแนนต่ําที่สุดในห้องเลยนะขนาดครูลองทําเองครูยังได้ตั้งหนึ่งหมื่นคะแนนอ้าวแล้วว่าถูกหนึ่งข้อเหรอนี่ขนาดคนออกข้อสอบเนี่ยยังทาได้แค่ข้อเดียวก็มันยากอะ คะนนกลับไปอวดพ่อแม่เธอได้เลยเป็ดพ่อแม่เธอจะต้องภูมิใจว่ามีลูกที่โดดเด่นที่สุดในห้องแล้วคนอื่นเขาได้เป็นแสนกันหมดไอ้นี่ได้ศูนย์มานาภาภูมิใจตรงไหนเนี่ยนี่เธอรู้ไหมเป็ดลูกชายของฉันนะเก่งเก่งแนดับท็อปของห้องตลอดเลยโหขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่าลูกคงจะฉลาดมากเลยนะเนี่ยใช่แล้วลูกฉันน่าฉลาดที่สุด สอบที่เราได้คะแนนเต็มตลอดเป็นที่น่าภาคภูมิใจของตระกูลน่าอิชาจังเลยอยากจะเห็นลูกเธอจังได้ดิเอาไว้เจอตัวเดี๋ยวจะพามาแนะนานะแม่เอ้าเป็นลูกแม่พอดีเลยเลิกเรียนแล้วเหรอลูกเออครับใช่ละครับเลิกเรียนแล้วถ้างั้นผมขอกลับบ้านเลยนะจะไปกรอกน้ำข้าวตู้เย็นไหจะไปไหนลูกไม่ต้องเป็นห่วงพ่อกรอกน้ำข้าวตู้เย็นให้แล้วมานั่งกับแน่นี่นะเพื่อนอยากรู้จัก อ้ยแต่และแต่แล้วงามใ้เอาไงดีไม่อยากจะอยู่เลยแม่โมวไว้ซะเยอะมาแล้วลูกมามาอย่าลีลาแม่จะอวดลูกให้เพื่อนฟังอย่าเลยแม่ไม่ไดีหรอกผมไม่ขนาดนั้นอุย้ยถ่อมตัวซะด้วยลูกเราโหมีลูกเก่งอย่างนี้ดีจังเลยทั้งเก่งทั้งอ่อนน้อมถ่อมตนผมไม่ได้ถ่อมตนโอนี่แหละลูกเธอหน้าตาดีนะเนี่ยอะไรก็ดีฉลาดด้วยใช่แล้วก็บอกอยู่ว่าเป็นความภาคภูมิใจของตะกูล ความภาพภูมิใจของตระกูลเลยเหรออย่าโม้เยอะแม่เดี๋ยวมันจะพังไม่ได้โม้สัหน่อยก็น,นี้มาเรื่องจริงนี่ไหนวันนี้โยกประกาศผลคะแนนสอบใช่เปล่าใช่ครับวันนี้ประกาศผลคะแนนสอบอุ้ยตายแล้วควจะท็อปอีกแล้วสินะเป็นไงบางลูกคะแนนเต็มเท่าไหร่คะแนนเต็มหนึ่งแสนแล้วลูกก็ได้คะแนนเต็มใช่ไหมลูกแม่ผมได้ส่วนคะแนน ผมขอโทษครับผมนี่แหละคือความอับอายขายหน้าของตระกูลอา้าวเงียบกันหมดเลยหัจ๋าเป็นอย่างที่เธอพูดจริงๆด้วยใช่ไหมบอกแล้วอะไรอะครับเป็นจริงอย่างที่แม่พูดได้ยังไงผมได้สวินคะแนนเมื่อกี้ที่บอกว่าได้คะแนนท็อปเป็นอันดับหนึ่งของห้องนะพูดกันแล้วหรอกจาก๋าก็รู้ว่าเธอมาได้ยินนั่นแหละถึงได้พูดแบบนั้นอา้าวเหรองั้นตกลงคุยกันเรื่องอะไรกันแน่งั้นบอกเลยนะจ๋าอืมบอกได้ ที่จริงแล้วเรื่องที่คุยกันตอนแรกนะ่ะก็คือแม่เธอบอกว่าเธอเป็นเด็กที่กล้าหาญมากเป็นลูกผู้ชายตัวจริงกล้าที่จะพูดความจริงแม้ว่ามันจะทําให้ตัวเองดูแย่เอ๊และแล้วพอเธอมาเธอก็กล้าที่จะบอกว่าเธอได้ศูนคะแนนอ้าวแปลว่าไอเรื่องที่บอกว่าผมได้ท็อปได้อะไรนี่คือมั่วขึ้นมาเฉยๆเหรอเออใช่แล้วลูกแม่เด็กลูกนะ่ะคือความภาคภูมิใจของตระกูลนะเพราะว่าลูกเป็นเด็ก ที่กล้าหาญจะพูดความจริงแม้ว่าตัวเองจะต้องเจ็บปวดลูกนะ่ะสงชาชาตรีมากเลยจ้ะแม่